อ่ะก่อนที่จะกินมากกว่านี้เธออยากรู้ว่าทำไมวันนี้เราเอาของกันแบบของกินกันมาเยอะเหลือเกิน
คือด้วยความที่ขนมเรามันกินกับอะไรก็อร่อยเลยค่ะ
ใช่
ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้าวสวยธรรมดาก็ได้ใช่นี่ขายอยู่
นี่ขายอยู่ใช่ปะ
เป็นการขายของ
โอเคโอเค นี่คือวีราหรือว่าน้องแพรนะคะ
ค่ะ
น้องแพรเป็นเจ้าของแบรนด์
โอคุสโนค่ะ
โอคุสโนนะคะ เดี๋ยวมาค่อยคุย
คางกุ้งเจ้าแรก
ค่ะคุณเจ้าแล้ว ซึ่งตอนนี้มีแบบอีกหลายเจ้าถูกปะ
ก็เริ่มมีตามตลาดเนี่ย
เริ่มมีบ้างเริ่มมีบ้างทางนี้บ้างค่ะ
อืมอืม ชื่อปรินครับ
ค่ะ
ก็ทำธุรกิจขนมซาลาเปาลาวาชื่อฟีนิกซ์ลาวา
ค่ะ ค่ะ
ก็มีประมาณ12สาขาในกรุงเทพ
ประมาณเท่านี้เองอะเนาะ
ครับครับ
น้อยจังเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นมันเยอะ
ใช่ ก็ขยายเรื่อยๆครับ
ขยายเรื่อยๆนะคะ ซึ่งปีหน้าก็จะ 642 สาขา
ขยายเร็วมากนะ
เอเชียอาคเนย์ทางนี้บ้างดีกว่า
โอเคครับ เป็นโยฟุเต้าหู้อบกรอบครับผมชื่อต่อครับผม
ค่ะ อันนี้แพลชอบมากเลยอะแพลรู้สึกว่าแพลเป็นคนออกกำลังกายเหมือนกันแล้วแพลชอบไม่อันอื่นก็ชอบอย่าเพิ่งน้อยใจ
ยินดีครับ อืมอืมอืม
โอเคโอเค
เอาใหม่ แต่ว่าคือทุกทั้งคางกุ้งทั้งซาลาเปาลาวาแพลเคยชิมแล้วแต่เนี้ยแพลชิมเป็นครั้งแรก
อ๋อเพิ่งมาเจอกันในรายการครับ
อืม
แล้วแพลรู้สึกมันแบบ
เราเจอช้าไป
มันอร่อยแล้วมันไม่อ้วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่แสดงว่าสองอันเนี้ยดังไง
ใช่เดี๋ยว
เราเคยกิน ใช่ไหม
โอเคโอเค
creativity ของการทำสินค้าของเรา
อืมอืม
จากน้องแพรก่อนเลยดีกว่า ไม่มีใครเคยรู้จักเลยอะว่าคางกุ้งคืออะไร ทุกคนรู้จักแต่หัวกุ้ง
อืม
โมเมนต์ไหนที่เราคิดได้ขึ้นมาว่าเฮ้ยกุ้งมีคางอะแกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือด้วยความที่เรากินข้าวแล้วเราเห็นหัวกุ้งมันทิ้งอยู่บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแคะแงะเล่นแล้วเห็นว่าเออส่วนเนี้ยมันนิ่มดีมันน่าจะทำอะไรได้ก็เลยเอาไปลองปิ้งนึ่งอะไรเงี้ยสุดท้ายค้นพบว่าทอดอร่อยที่สุดก็ไปศึกษาแหละมันไม่มีส่วนเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าคางหรอก
อืม อืม
ด้วยความที่มันอยู่ใต้หัวเราก็เลยเรียกมันเองเลยว่าคางกุ้ง
คือบัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่เอง
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยเริ่มเป็นคางกุ้งครั้งแรกยังไง
ใช่ได้ยินครั้งแรกยังรู้สึกเลยว่าความสงสัยว่าไอ้
ใช่
อืมอืม
คางกุ้งคืออะไรทำไมแบบ
มันทานได้หรอ
มันมีคางด้วยหรอเนี่ยใช่เราก็เลยใช้ดึงความสงสัยของคนมาทำการตลาดอะค่ะ
ค่ะ
เวลาจะไปออกบูธหรืออะไรก็ตามแต่จะใช้คำว่าคางกุ้งอะดึงคนให้มาชิมของเราก่อน
คืออย่างน้อยคนรู้ไม่รู้แหละคืออะไร ไม่รู้ต้องเดินเข้ามาแล้วคางกุ้งคืออะไร
อืม ใช่
ทางด้านนี้บ้างพูดถึงซาลาเปา
อืม
คือซาลาเปาเปาลาวามันมีอยู่
ครับ มีอยู่เยอะนะ
เยอะอยู่แล้วแหละ
ก็จริงๆซาลาเปามันเป็นขนมแบบพันปีนะตั้งแต่ราชวงศ์ฉิงอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ โอ้ยชอบที่มีการโยงขนาดนี้
image มันก็จะดูแก่ๆหน่อยแล้วเราก็เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีตอนเรากินเนี่ยแม้แต่เรากินเองเรารู้สึกเลยว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างอย่างเช่น
อ๋อ ค่ะ
ซาลาเปาของร้านนี้สีแดงข้างบนจุดแต้มแดงใช่ไหมครับของร้าน
ค่ะ
B ก็แต้มแดงแต่รสชาติมันไม่เหมือนกัน
อันนึงหมูแดง
เว้ย
อันนึงดันเป็นแบบ
ใช่ใช่
ไส้ครีม
red bean อะไรเงี้ย
ครีมใช่
เออ
อืม
เราก็จะเอ้ยมันน่าจะมีวิธีการที่เพื่อจะแก้ปัญหาอันนี้ได้วิธีการแก้ปัญหาคือเราทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาได้ของเราปุ๊บไม่ต้องบีบไส้ดู
ค่ะ
แล้วก็อันดับแรกคือเราแยกด้วยการใส่ถุงนี้ไว้ก่อน
อ๋อ
ถุงนี้มันก็จะแบบเป็น identity ของเราป้องกันฝุ่นแล้วมันก็เก็บความอุ่นได้สักประมาณ15
อ๋อเห็นสี
วินาที
ค่ะ
พอบีบข้างหลังเนี่ยข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์ซึ่งแบ่งแยกไส้เอาไว้ให้เรียบร้อยละ
อ๋อน
อ่ะคุณแพรลองบีบ
แต่บอกเคยดูไปแล้วไง
ระวังเสื้อ
ก็
ระวังเสื้อ
แพลเคย คือแพลรู้ทริคอย่าหันเข้าหาตัว ต้องเอาไปไกลๆหน่อย
ผิดนะเนี่ยผิด
ผิดใช่ป่ะเวลา โอ้โห
ผิดวิธีผิดวิธี
อ่ะแล้วถูกวิธีคือยังไง
ครับ วิธี
อ่ะให้
ก็
เฉลยอ่ะอีกสักอันหนึ่ง
มันทำให้ดู
ตอนแรกเราคิดเหมือนกันนะแต่
เอา
เออมันไม่ใช่อย่างนี้หรอ
ผม มาเจอเวลาแล้วเขาแนะนำว่าเราควรจะเขียนวิธีที่ถูกต้องไว้ข้างหลังผมก็เลยเขียนไว้ข้างหลังนี้
โอ้โห ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วทำไมไม่ยื่นให้ดิฉัน
เห็น
แกะทั้งอันโอเค
แล้วแบะไง บิยังไง
ก็วิธีบีก็คือหันกลับไปข้างหลังเพราะข้างหลังเนื้อไอ้ไส้ข้างในเนี่ยมันก็จะตรงเนี้ยมันเป็นส่วนเว้ามันก็จะโคไส้แต่ถ้าเราบีบมันก็จะออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันไหนลองเอาบีที่ถูกบีที่ถูก ค่ะ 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 อุ้ย
แล้วแบ่งเป็นสองฝั่ง
แบ่งเป็นสองฝั่ง
อันนี้แพลตกใจอย่างหนึ่งแพลนึกว่าต้องร้อนๆถึงจะไหลขนาดนี้แต่นี่คือก็คือมีการเตรียมมาระยะหนึ่งมันก็ไม่ได้ร้อนมากแต่มันยังไหลขนาดนี้อ่ะ
อ่า ครับ ที่นี่ก็ไหล
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ซึ่งข้างในเรามีเตาแก๊สอยู่ตรงนี้ถูกไหม
นี่ครับคุณแม่
ทางด้านนี้บ้าง
มาถึงของผมแล้วก็เป็นเต้าหู้ครับ
ค่ะ
ชิมได้เลยระหว่างฟัง story
คือแพลแอบชิมไปแล้วทำมันเป็นพูดเต้าหู้ทุกคนจะแพลว่าคล้ายๆกันนิดนึงในจุดที่ว่าเต้าหู้ทุกคนจะคิดว่าเป็นอาหารของคนมีอายุ
ใช่ก็จะมีความแก่อยู่เต้าหู้ครับ
ค่ะ เราทำให้มันดูเป็นวัยรุ่นขนาดนี้ได้ยังไง
อุ้มมันก็บังเอิญถ้าเกิดของผมเนี่ยเป็นเรื่องของความแบบว่าซนอะว่าอยากจะลองทำเต้าหู้ให้มันไปในทิศทางอื่นบ้างสุดก็คือหลักๆเริ่มต้นคือเพื่อนผมชื่อโจ้เนี่ยครับที่ทำด้วยกัน
ยังไงนะยังไงนะ ค่ะ
อร่อยว่ะ
ค่ะ
เขาซื้อเต้าหู้กลับไปฝากพ่อ
อืม
ค่ะ
แล้วปัญหาคือซื้อเต้าหู้ไอ้ทอดรถเข็นอะไปฝากพ่อแล้วมันก็นิ่มจากไอเดียตรงนั้นอะว่าเอ๊ะเราทำยังไงให้เต้าหู้
ค่ะ
อร่อยเลยเนาะ
แบบนั้นมันไม่นิ่ม
มันไม่นิ่ม
ใช่เราก็เลยลอง develop กันมา
ก็เลยฉีดสารแข็งเข้าไป และเห็นบอกว่าเป็นอะไรนะขนมที่โปรตีนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์คือกล้าเคลมตัวเองขนาดนี้
ครับ สูงสูงสูง ใช่ใช่ คือถ้าเที
และมันเป็นยังไง
ยบกันเป็น percentage เลยครับว่าต่อ100
ค่ะ
กรัมโปรตีนเท่าไหร่ตัวนี้สูงมากถ้าตัวที่กินกันเนี้ยที่เป็นเต้าหู้นะครับ40มันถ้าเกิดณ100
อ่าฮะ ค่ะ
กรัมนะก็คือ47 กรัมโปรตีนก็คือ 47%โปรตีนถ้าเทียบกันก็คือ
อือหือ คือถ้าคนเล่นเวทจะรู้สึกว่าเยอะมากเพราะว่าอกไก่ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสัก
20 กรัม
20 เท่านั้น
ใช่ใช่
อกไก่ขีดหนึ่ง 20 กรัมมันก็คือ
อืม
20%โปรตีนไปทำให้แห้งก็ประมาณ30อันนี้ของเราทำให้แห้งแล้วเป็น
อืม
process แล้วมันก็ตก 40%
พี่แพลวชิมของแพรบ้างดิ
ค่ะ
ลืมอ่ะลืมชิมคางกุ้งบ้างเออกำลังน้อยใจอยู่เอาเล่นเล่น
อ๋อนี่คือน้อยใจเหรอ นี่แพลจะออกตัวก่อนว่าแพลอะอุดหนุนเขามาหลายรอบแล้วไง อยากรู้ว่าโลโก้ของเราอะมันชัดเจนมาก เพราะว่าเราเคลมบอกว่าเราเป็นเจ้าแรกของแท้ต้องมีหน้าคน
ใช่ เพราะว่าด้วยความที่ตอนแรกอะค่ะเราจริงๆมันเริ่มจากที่ว่าเราไม่รู้จะใส่อะไรลงไปในซองก็
ค่ะ
เลยใส่หน้าคนเพราะว่าไปดูคนอื่นๆเขาจะเป็นซองสีสีฉันก็เลยทำซองสีขาวแล้วคนอื่นก็จะเป็นแบบตัวกุ้งตัวปลาไม่เอาดีกว่าเอาเป็นคน
โอ้ ค่ะ
นี่คือก๊อปแม่ประนอมมาใช่ไหม
ก็เลยใส่เป็นแบบ
ซึ่งซอง original เป็นลายน้องแพรใช่ไหมขอดูหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็นอกนั้นเป็นแบบน้องชายอะไรอย่างงี้นะคะ
น้องชายใช่
อ๋
ก็
นี่
อ
มันจะเป็นเหมือนภาพดินสอสีดินสอเขียนลายมือเด็ก
เออไม่มีตาเหมือนกันเลย
ใช่ใช่อันนี้คือลืมใส่ตาในแบบใช่ไหม
อืม ตัวจริงก็ไม่มีตา
ไม่มีดังด้วยไหม
แล้วก็เรื่องที่เป็นชื่อโอคุสโนเห็นบอกว่าแปลว่าอร่อย
ใช่เป็นแปลว่าอร่อยเป็นภาษาสโลวีเนียเนี่ย
อืม
เพราะ
เพราะว่าเคยไปทำงานที่ประเทศโน้นแล้วเหมือนแบบเจอตัวเองเร็วจากการที่ไปทำด้านกราฟิกที่โน่นนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองไม่อยากทำงานที่จะต้องเข้าไปในออฟฟิศ
อ่าฮะ
ก็พอกลับมาประเทศไทยก็เลยลองมองหาธุรกิจ
แต่ละคนเนี่ยไม่ได้เรียนทางธุรกิจอะไรมาโดยต่รงเลย
ใช
อย่างเวลาจริงๆเนี่ยเป็นรุ่นน้องจบวารสารอินเตอร์ คนเขาอาจจะพูดว่าเฮ้ยเรียนจบมาไม่เห็นตรงสายรู้สึกไงบ้างทำไม่ตรงสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ทุกคนเรียนอะไรมามักจะไม่ได้ทำในสิ่ง
ค่ะ
อย่างนั้นนะอืม
ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยอาจจะ
อ่า
อ๋อ
เป็น gen นี้แล้วด้วยมั้งเลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
แต่ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่นผู้ใหญ่หน่อยเขาก็จะมองว่าเออเรียนมาทำไมไม่
ค่ะ
ไม่
เรียนไทยนั้นอะไรเงี้ย
ไม่ทำทางนี้ แต่มันก็ช่วยเนาะหมายถึงว่ามันก็ทำให้เราคิด
ใช่มันก็มาช่วยในเรื่องใช่การตลาดหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ใช้ในส่วนนั้นของตัวเอง
โอเค
ถ้าเหมือนตอนเราเลือกเรียนอ่ะ
จริงๆจบทางไหนคะ
เราก็ จบเศรษฐศาสตร์ครับ
เรียนจบเศรษฐศาสตร์เหมือนกัน
จบเศรษฐศาสตร์
แต่สายเหมือนกัน
สองคน
เหมือนกัน
เลย
มีเศรษฐศาสตร์อยู่สองคน
เวลาเราค้นหาตัวเองไปเรื่อยเจอโลกมากขึ้นเนี่ยแล้วเราก็เอา
ค่ะ
dot แต่ละอันที่มันเรียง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 กันอะเอามาจับ สุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจทำ
ผสานกัน
อืมอืม
คำตอบหล่อมากจริง
ใช่ก็เป็นอย่างนี้
เท่เท่เท่จริงๆ
เป็นคนแบบเนี้ยค่ะ
เออแบบ
ไอ้คนแบบนี้ไอ้คนแบบ
ถ้าไปย้อนดู
ถ้าจับมือเขาไว้นะเขาจะพูดไม่ได้เขาต้องมีมือเวลาพูดเขาต้องมีมือ
ใช่ต้องมีอย่างนี้ตลอดเวลาถ้าย้อนไปดู SME ตีแตกจะเห็นว่า
เออเออเออ
เขาพูดดีมากทุก
ๆพูดดี
ดีมากดีมากอืม
คนกลัวแต่ทำไมแพ้เราแพ้เรา
แพ้แพ้
เราชนะเราชนะ
อ่ะ งั้น
ไม่ธรรมดา
ทุกวันนี้เนี่ย gen พวกเราอะเนาะก็จะเป็น gen ที่ทำ
ครับ
marketing ที่เป็นแบบออนไลน์กันเยอะ
ออนไลน์ marketing ครับ
อืมอืม
มากๆสำหรับเราแต่ละคนเนี่ย online marketing สำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วเรา
สำคัญ
ใช้ประโยชน์จากมันยังไงบ้างค่ะ
ออนไลน์มันดีอย่างหนึงคือมันได้ two way communication คือเราทำอะไรใหม่ๆเราทำอะไรแบบของใหม่ออกไปลูกค้าเขาจะ feedback กลับมาได้
เร็วมาก
ใช่เขาก็
อืม
คือถ้าเป็นสมัยก่อนสมมติเรามีอะไรออกไปเราต้องรอเนาะกว่าเขาจะทำแบบสอบถาม
ใช่รอแม้ก็ทำ market research ก็ต้องอะไรเอ่ยพวกนั้นกลับมาเดี๋ยวนี้เราสามารถทำแบบสอบถามผ่าน
ค่ะ
Line แอดเนาะเราสามารถให้ลูกค้าออกไปปั๊บสั่งสินค้า
ใช่
ค่ะ
Line ถามเลยหรือว่า Facebook ถามเลยว่าเออเป็นยังไงบ้างชอบไหมอย่างเงี้ยคุยได้ตลอดเวลา
ซึ่งเราหยิบเอาคอมเมนต์เหล่านั้นมาพัฒนา
พัฒนาต่อซึ่งมันดีกว่า SME เพราะว่า SME เราอะไม่สามารถแบบจ้างทีม research ใหญ่ๆได้ไม่สามารถมี
ค่ะ
lab เป็นของตัวเองได้เราอาศัย feedback จากลูกค้าอย่างเดียวว่าเอ้ยเขามีคอมเมนต์ตรงจุดไหนเราเอากลับมาแล้วก็พัฒนากลับมาพัฒนาเองเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อครับไม่ได้จบ food sci เราก็ทำกันได้
คือถ้าเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างบริษัทใหญ่กับบริษัทเล็กก็คือน่าจะเป็นจุดนี้คือกว่าเขาจะส่งเรื่อง
อืม
เออกว่าจะ
แต่เราสามารถ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ถึงเราเลยได้โดยตรงง่ายกว่า
เราแบบเป็นแอดมินอะเราก็เห็นแล้ว
เปลี่ยนเลย
ใช่
ใช่ใช่
อะว่าเขา
ใช่
ใช่
ว่าไง
ใช่
แล้ว speed มันก็สำคัญนะในยุคเนี้ย
ค่ะ
ใช่
move อะไรเร็วๆหน่อยบางทีมันก็สำคัญกว่า timing อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะพูดถึงเรื่องของออนไลน์สัดส่วนที่เราใช้ในการโปรโมทหรือว่าขายสินค้าของเราแต่ละแบรนด์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆผมทำโดย core business พยายาม move ไปที่ออนไลน์ การเปิดร้านขายของเปิดขยายสาขาไปเรื่อยเนี่ยคือโมเดลที่ มีมานานมากแล้ว ซึ่งโมเดลเนี้ยเราก็จะไปผูกกับ ค่าเช่าเยอะถูกไหมต้นทุนที่ผมต้องจ่ายค่าเช่าค่าเด็กเนี่ยมหาศาล
อ๋อค่ะ
เราวิธีคิดก็คือทำยังไงให้เราจ่ายค่าเช่าเท่าเดิมแต่เราหารายได้มากขึ้น
ซึ่งก็คือ
เอาก็ออนไลน์ก็จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ออนไลน์ผมนอกจากแบบเป็น
ออนไลน์
ปกติหลักๆ เราใช้ทำ digital marketing ใช่ไหมครับ ให้คนรู้ผ่านทางโซเชียลมีเดียอันนั้นคือฝั่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือเราใช้ออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มในการเราวิ่งไปหาลูกค้าด้วย ก็คือหาทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามาสั่งออเดอร์กับเรา
อือฮึ
แล้วเรา
ค่ะ
Delivery ไปหาเขาให้เร็วที่สุด ในคนที่ทำ Delivery Model เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาคือค่าส่งมันจะแพง พอค่าส่งมันแพงเนี่ย
คนก็ไม่อยากสั่งอะเนาะบางที
ใช่หน้าที่ผมคือขยายสาขาไปในที่ที่ลูกค้าเยอะ แล้วเขาสั่งค่าส่งเขาถูก แล้วก็
เขาก็จะอยากสั่ง
ใช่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 
ซึ่งณตอนนี้มี10
12 สาขา
12
ครับ
เอาปีเนี้ยเอาอีกกี่สาขาดี
ก็คิดว่าจะมีสัก 20 นะ 20 ก็จะ cover จะมีสาขาต่างจังหวัดสัก
20
2-3 สาขาครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราเริ่มต้นมาจากออนไลน์ถูกไหม
ใช่ใช่ก็ใช้ออนไลน์ 100%ในการทำตลาด
วันแรกที่เราเปิดร้าน
100%
ทางด้านนี้ละกี่เปอร์เซ็นต์
ของโอคุสโนน่าจะประมาณ 70%ค่ะด้วยความที่สินค้าเข้าเซเว่นทั่วประเทศแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มี
ค่ะ อือหือ
Family Mart เร็วๆนี้อีกทั่วประเทศเหมือนกันเลย
ค่ะ ก็จะมีตรงนั้นที่เขาช่วยเรา PR อยู่แล้ว
ใช่ใช่ซึ่งการที่เราจะเข้าไปในถึงกลุ่มคนที่เขาไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
อืม
เราเลยต้องใช้ในสื่อของวิทยุไปแล้วก็นิตยสารปัจจุบันนี้ยังไงก็ต้องใช้ออนไลน์เพราะว่ามองว่า
ค่ะ อ๋อ
SME อะค่ะไม่ได้ถ้าสมัยก่อนอะ
อืม
การตลาดอย่างหนึ่งสุดท้ายต้องลงกันที่บิลบอร์ดที่รถเมล์ที่อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว
อืมอืม
มันเยอะมาก
มันเปลี่ยนไปแล้วใช่รู้สึกว่าออนไลน์เราแทนที่เราสมมติเราต้องเสียค่าบิลบอร์ด100,000เรามาลงออนไลน์100,000
ค่ะ
ได้เยอะ
ทั่วประเทศมากกว่าบิลบอร์ดในจุดๆนั้นเลยนะคะมันเลยต้องใช้คู่กันไป
ใช่ใช่
ทางนี้ออนไลน์70ทางนี้ออนไลน์เกือบ 100เลยอะ
ร้อยหนึ่ง
100%
ครับ
ทางนี้ล่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นแพ็กเกจแบบนี้มันก็ยังเป็นร้อยอยู่ครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เรากลุ่มเฉพาะพอ niche มากเนี่ยเราต้องใช้ Facebook ในการหาคนกลุ่มนี้ให้ได้คือต่อให้เราไปขึ้นบิลบอร์ดหรือไปลงอะไรเงี้ยคนกลุ่มนี้ก็อาจจะได้ไม่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เจอคนกลุ่มนี้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราทำออนไลน์
ค่ะ คนก็อาจจะงงได้ว่า ค่ะ
ad Facebook หรือว่าทำอะไรเงี้ยครับมันสามารถ specific ไปได้เลยว่าเราอยากได้คนที่สนใจเรื่องนี้เรื่องการออกกำลังกายผู้ชายโสดอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถหาได้
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโสดเกี่ยวอะไรอะ
ถ้าไปดูงานวิจัยจริงๆคนโสดเนี่ยกินเล่นกล้ามเยอะกว่าคนไม่โสด
หรอ
โอ้ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาหรือไม่ก็คนที่เป็นแบบอีกเพศหนึ่ง
พี่ต่อโสดนี่ป่ะ
อีกเพศหนึ่งแบบเพศที่3นะครับก็จะเล่นกล้าม
โสดอยู่
คนโสดคนเพศที่สามมีจำนวนที่จะเล่นกล้าม
มากกว่า ก็จะเป็น detail พวกนี้ มี potential ที่จะเล่นกล้ามมากกว่า
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นลูกค้าของเรามากกว่า
จะ ลูกค้าของเราประมาณนั้นครับ
โอเค
แต่จริงๆก็ตอนนี้ก็คือถ้าในอนาคตขยับเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มฝั่งออฟไลน์ขึ้นมาด้วยบางส่วนเพราะว่า
ใช่
ยังไงคะวางแผนยังไง
สุดท้าย snack คือ snack มันจะต้องหน้ากว้างนะคือสุดท้ายคนเราก็ต้องหยิบขนมจากที่ที่มันใกล้ใกล้เนื้อใกล้ตัวคือบางทีก็กว่าจะสั่งออนไลน์กว่าจะส่งใช่อยากทานตอนเนี้ย
ค่ะ บางทีอยากทานนะ แต่มันหยิบไม่ได้อะ
มันก็
ใช่
เลยต้องมีออกไปที่หน้าร้านบ้างก็คือต้องขยาย channel การขายด้วย
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเป็น SME หน้าใหม่ด้วยกัน อันนี้คือคางกุ้งทานกับสลัด
ใช่
แต่ทางโยฟุมีการวิจัยมาแล้วว่า
นี่ ตัวนี้ขั้น peak
ทานกับส้มตำ
ส้มตำโรยแบบบดนิดๆให้พอเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็โรยใส่ส้มตำกิน
ในยุคนี้ก็จะมีคนรู้สึกว่าอยากทำสตาร์ทอัพอยากทำ
ค่ะ
SME เป็นของตัวเองจริงๆอยากฝากไว้อย่างหนึ่งว่าตัวเองชอบความเสี่ยงหรือเปล่าเพราะว่าธุรกิจมันโตได้ใน7วันแต่แบบมันก็ล้มได้ภายใน7วัน
ค่ะ
คนทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากเราชอบสิ่งที่เราทำตั้งแต่วันแรกที่ทำอะ พ่อผมยังบอกเลยว่า อยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน